ใครๆก็รู้จักโรคอัลไซเมอร์ว่าเป็นโรคความจำเสื่อมในคนแก่ แต่จะมีใครจะรู้บ้างว่าเมื่อเราแก่แล้ว เราจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า มาฟังกันดูนะครับว่าทุกท่านที่ฟังอยู่เนี้ยมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์มากน้อยแค่ไหน สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับ วันนี้ก็กลับมาจากเรียนรู้จากข่าวกันละกันนะครับนะในเรื่องเรียนรู้จากข่าวก็คือ ข่าวเรื่องแหม่มเยอรมันป่วยอัลไซเมอร์หลงป่าภูเก็ต7วันรอดชีวิตนะครับนะคือเราคงรู้จักอยู่แล้วแหละว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคความจำเสื่อมนะสมองเสื่อมในคนแก่ เราก็คิดว่าเอ้ยมันคงไม่เกิดขึ้นกับเราหรอก เกิดขึ้นกับฝรั่งมากกว่าคนไทยหรือเปล่าเรามาฟังกันดูนะครับนะอ่ะ เขาบอกว่าภาวะสมองเสื่อมเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมี หลากหลายมากนะภาษาแพทย์ก็จะเรียกว่าภาวะ dementia ภาวะ dementia เนี่ยต้องบอกว่าเป็นภาวะสมองเสื่อมซึ่งบางคนก็เสื่อมไปตามวัย นะสมองมันฝ่อนะอายุมากขึ้นสมองมันฝ่อมันก็เสื่อมไปตามวัยบางคนเกิดเส้นเลือดในสมองตีบ สมองมันก็ฝ่อนึกออกไหม แต่บางคนเกิดจากโรคอัลไซเมอร์นะและทำให้สมองมันฝ่อลงนะครับนะโดยเขาบอกว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นสาเหตุนะ อันนี้เปอร์เซ็นต์เนี่ยเกือบ 50% จริงๆปัจจุบันเขาบอกว่าอัลไซเมอร์เป็นสาเหตุของสมองเสื่อมเนี่ย 70% แล้วนะ งั้นแสดงว่าคนที่ เป็นสมองเสื่อม 70% โอกาสเกิดจากโรคอัลไซเมอร์ ดังนั้น โรคอัลไซเมอร์ มันเป็นโรคอะไรสาเหตุมันเกิดขึ้นอะไรเกิดจากอะไร เราจะป้องกันได้ไหม เมื่อเราแก่เราไม่อยากจะต้องไปเดินหลงป่าอยู่7วันนะเราจะต้องทำยังไงบ้าง นะครับนะ อัลไซเมอร์อย่างที่บอกว่า อาการมันเป็นยังไงก็คือ มันจะมีการสูญเสียความจำระยะสั้นก่อนเอาง่ายๆก็คือ กินข้าวแล้วบอกยังไม่ได้กินนั่นอะประมาณนั้นหรือ เอ๊ะทำอะไรนะ ลืมไปแล้วกลับไปทำใหม่ซ้ำๆ อาการมันจะแบ่งเป็น3ระยะ ระยะเริ่มต้นก็คืออย่างที่หมอพูดอะ ถามคำถามซ้ำๆพูดซ้ำๆเอ๊ะคุณชื่ออะไรนะ ถามใหม่ คุณชื่ออะไรนะ อย่างเงี้ยนะ แต่ยังสามารถคุยกันรู้เรื่องนะแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติ ระยะที่2ระยะแรกเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนใหญ่ญาติจะแค่สังเกตคิดว่าแก่ไปจำไม่ได้หรอกไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ระยะที่2ที่มันเสื่อมมากขึ้นเนี่ยมันจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปด้วย อันนี้ญาติจะสังเกตก็คือ หงุดหงิดฉุนเฉียว อารมณ์เสียง่ายจากเมื่อก่อนเป็นคนใจเย็น หรือ จากคนใจร้อนกลายเป็นคนที่เงียบขรึมคือมีความเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ไอ้ประเภทจากใจร้อนแล้วมาเงียบขรึมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าแกดีขึ้นเนาะแก่แล้วก็ดีขึ้นแต่ประเภทใจดีแล้วอยู่ดีอารมณ์ร้อนเนี่ยญาติจะรับไม่ค่อยได้ญาติจะแบบเอ้ยอะไรพูดจาก็ พูดจาหยาบคายพูดจาลามก อันเนี้ยก็เป็นลักษณะหนึ่ง จากที่เมื่อก่อนเขาไม่เคยพูดเลยอยู่ดีเขาพูดขึ้นมานะครับ ระยะที่3คือระยะท้ายก็คือเริ่มช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ทำกิจวัตรประจำวันไม่ได้นอนแมะอยู่กับเตียงนะอันเนี้ยอย่างที่บอกว่าเป็น3ระยะ โดยเขาบอกว่าตั้งแต่มีอาการระยะแรกจนถึงระยะสุดท้ายจะใช้เวลาประมาณ 8-10 ปี และพอสมองมันฝ่อได้ที่ก็จะเสียชีวิตไป ดังนั้นนะอย่างที่บอกนะว่าถ้าถูกวินิจฉัยว่าเป็นอัลไซเมอร์จะมีอายุเฉลี่ย ประมาณ10 ปีหลังจากนั้น โดยอัลไซเมอร์อย่างที่บอกว่า เริ่มแสดงอาการหรือเริ่มตรวจพบก็คือตอนอายุ 65 ปี นะดังนั้น 65 บวกกับอีก 10 ก็เป็น 75 เนาะ ส่วนใหญ่อัลไซเมอร์จะอายุไม่ถึง 90 หรอกนะ ถ้า 90 ส่วนใหญ่อาจจะสมองฝ่อจากสาเหตุอื่นหรือความจำเสื่อมจากสาเหตุอื่นนะครับนะ โรคอัลไซเมอร์มันเกิดได้อะไร หมอหลายคนก็บอกอ๋อมันเกิดจากเขาเรียกว่าสารเบต้าอะไมลอยด์จริงๆฝรั่งเรียกอะไมลอยด์เบต้านะเขาจะเขียนเป็นตัว A แล้วก็ตัว B ตัว B แบบภาษากรีกนะบอกว่าเกิดจากสาร อะไมลอยด์เบต้าไปจับอยู่ที่ Cell สมองทำให้สมองเสื่อมและสมองเสื่อมและฝ่อลง แล้วอยู่ดีมันเกิดขึ้นได้ยังไงคือนึกออกไหม คนเราอยู่ดีๆปกติ อยู่ดีมีไอ้ตัวอะไมลอยด์เบต้าเนี่ยไปเกาะในสมองได้ยังไงเกิดจากอะไรนะ เพราะนั้นคำถาม3คำถามเกี่ยวกับ อัลไซเมอร์ก็คืออะไมลอยด์เบต้า มีสาเหตุมาจากไหนอยู่ดีๆไปอยู่ในสมองได้ไงข้อ2แล้วมันมีวิธีการไหนหรือเปล่าที่จะป้องกันไม่ให้เกิดไอ้อะไมลอยด์เบต้าเนี่ยอยู่ในสมองเรา หรือสามารถกำจัดและล้างออกไปได้ไหมถ้ามันเกิดขึ้น และ3จะมีวิธีการพยากรณ์ล่วงหน้าหรือเปล่าว่าตัวเราจะมีโอกาสเกิดอัลไซเมอร์ไหม เพื่อ ถ้าเรารู้ว่าเราจะอัลไซเมอร์เราได้ทำพินัยกรรมก่อนไง ว่าสมบัติชิ้นนี้ยกให้คนนั้นคนนี้ ไม่งั้นพอเราแก่แล้วเนี่ยเราความจำเสื่อมนะ ปรากฏเราไปยกให้คนดูแลหมด จำไม่ได้คิดว่าคนดูแลเป็นลูกเป็นหลาน มีนะไม่ใช่ไม่มีนะโอเค เขาบอกอย่างนี้ ร่างกายเราโดยปกติมียีนชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า APP APP คืออะไรคือย่อมาจาก Amyloid Precursor Protein เอาง่ายๆ ในร่างกายเรามันมียีนตัวหนึ่งก็แล้วกัน APP ยีนเนี่ยยีนตัวนี้จะคอยเปลี่ยนแปลงโปรตีน ให้เป็นสาร โปรตีนขนาดเล็กที่ชื่อว่าเป็นเปปไทด์นะ พวกนี้อย่างที่บอกเราคงเคยได้ยินในโฆษณาที่เขาขายน้ำ บำรุงสมองมีเปปไทด์เฮาะอะไรอย่างเงี้ยมีเปปไทด์อยู่ในน้ำกินแล้วจะได้ฉลาดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะประมาณนั้นก็แล้วกันเอาเป็นว่ามันเป็นอาหารของสมอง ร่างกายเราสามารถเปลี่ยนแปลงโปรตีนที่รับมาเนี่ยเป็นอาหารของสมองได้แต่ปรากฏว่าเมื่อเราสมองเสื่อมนะ ไอ้ตัว APP ยีนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตัว Cell ของมันคือเขาบอกเอาง่ายๆมันมีการ mutation ที่ตัวตำแหน่งยีนที่717เอาง่ายๆ พอเราแก่ปุ๊บ Cell เราก็ผิดปกติใช่ไหมกลายเป็นมะเร็งได้จาก Cell ที่เคยแบ่งตัวได้ตามปกติ ผิดปกติ ยีนตัวนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราแก่ตัวลงยีนตัวนี้ก็แบ่งตัวคล้ายๆมา มีการจัดเรียงตัวผิดปกติในตัวยีนเกิด mutation คราวนี้ แทนที่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงโปรตีนเป็นสายเปปไทด์ที่มีประโยชน์กับสมองหรือเป็นอาหารสมองเนี่ยกลายเป็นว่ามันไปสร้าง ตัวเปปไทด์ตัวใหม่ที่ค่อนข้างเหนียว เหนียวเลยอ่ะแล้วก็ตัดออกยาก ในสมองเรา อ่ะเกิดปัญหาแล้วใช่ไหม คราวนี้ก็บอกไงอันนี้นะ จะเห็นว่ามันมีตัวสีแดงกับสีม่วงสามแถวก็แล้วกันนะอ่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆ ทางด้านบนสุดนะเขาเรียกว่า normal cleavage of APP คือโดยปกติเนี่ย APP เนี่ยมันก็จะ นำเปปไทด์เข้าสู่ Cell ก็แล้วกันเอาง่ายๆนะ มันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเป็นเอนไซม์ที่ชื่อว่าอัลฟา เอนไซม์อัลฟาเนี่ยมันจะตัด และส่วนตัดตัวไอ้ตัว APP เนี่ย โปรตีนเนี่ยเปปไทด์โปรตีนเปปไทด์เนี่ยให้เข้าสู่สมองเป็นอาหารสมองได้แต่ถ้าสมมติว่าโปรตีนเปปไทด์ที่มันมาผิดปกติมันจะตัดไม่ได้เอาง่ายๆนะตัดไม่ได้หรือตัดแล้วผิดปกติ เกิดสารอะไมลอยด์เกิดขึ้น เข้าใจแล้วใช่ไหมอย่างที่บอก ความผิดปกติจะเกิดอยู่2เรื่องแล้วอันที่1ก็คือ มียีนผิดปกติสร้างตัวเปปไทด์ที่เป็นอาหารสมองได้อยู่ดีพอมันผิดปกติสร้างสารเปปไทด์ที่ผิดปกติออกมาเหมือนกัน เมื่อสารเปปไทด์ผิดปกติการตัดและเอาไปใช้ใน Cell ก็ไม่ได้ ก็เกิดความผิดปกติเกิดขึ้นเกิดสารตกค้างที่ชื่อว่าอะไมลอยด์และอะไมลอยด์เนี่ยก็จะไปสะสมกันเป็นก้อน อยู่ระหว่าง Cell สมองเพราะมันเข้าไปในตัว Cell สมองไม่ได้จำได้ใช่ไหม คราวนี้มันไปเกาะอยู่ด้านนอกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยทำให้ หนึ่ง เอาง่ายๆนะ สมอง Cell สมองไม่ได้รับสารอาหาร ที่ต้องการตายไหมตายนึกออกไหมสอง ไอ้ตัวพอมันเข้าไม่ได้แล้วมันค้างอยู่ข้างนอกมันก็ไปจับตามปลายประสาท ของตัว Cell ประสาท ทำให้การสื่อประสาทระหว่างกันเนี่ย สื่อสารได้ไม่เต็มที่คือไปขัดขวางซะด้วยพอเข้า Cell ไม่ได้ก็ไปลอยอยู่ข้างนอกพอลอยอยู่ข้างนอกก็ไปเหนียวไปติดอยู่ตรงนู้นตรงนี้ ทำให้การสื่อสารผิดปกติ แล้วคราวนี้นอกจากนั้นเนี่ยนอกจาก Cell มันจะ ได้รับอาหารไม่เพียงพอแล้วเนี่ยพอได้รับอาหารที่ผิดปกติหรือได้อาหารน้อยความผิดปกติใน Cell สมองก็เกิดอีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า โปรตีนทาวเกิดขึ้น อยู่ในตัว Cell ของสมอง เกี่ยวง่ายๆอย่างที่บอกว่า APP เข้าไปไม่ได้เปปไทด์เข้าไม่ได้สมองขาดอาหารสมองพอขาดอาหารแล้วก็มีการตายเกิดขึ้นนะ สอง สมองขาดอาหารสารขาดเปปไทด์ที่ต้องการ ก็ทำให้เกิดความผิดปกติเกิดโปรตีนทาวเกิดขึ้นนะสาม อะไมลอยด์ที่เข้าไปในสมองไม่ได้เปปไทด์ไม่ได้กลายเป็นอะไมลอยด์ ลอยอยู่ข้างนอกอีกใช่ไหมทำให้การสื่อสารของ Cell สมอง สื่อสารกันไม่ได้ นี่นะ โดยปกติตามธรรมชาติอย่างที่บอกเอ้ย ถ้ามันมีความผิดปกติเกิดขึ้นมันจะมี Cell ที่คอยรักษาการอยู่เอาง่ายๆเป็น Cell ที่คอยกำจัดของเสียในสมองเป็น Cell สมองที่ชื่อว่า astrocyte กับ microglia cell โดยภาวะปกตินะมันก็กำจัดของเสียที่ล่องลอยอยู่ในอากาศเหมือนเป็นตำรวจนะเหมือนเป็นตำรวจทหาร แต่ปรากฏว่า ไอ้ตัวอะไมลอยด์ที่ล่องลอยก็ดันไปทำให้ตัว astrocyte กับ microglia cell เนี่ยเสียหายด้วย จึงไม่สามารถที่จะกำจัดออกไปได้นึกออกไหมเอาง่ายๆว่ามันเหนียวกันเหนียวแล้วไปติดหนึบติดหนับไอ้พวกนี้ก็เลยเกิดการอักเสบติดหนึบติดหนับกันไปหมดอยู่ในหัวเรา นึกออกไหม สมองก็ไม่ได้รับอาหารสมองก็เริ่มฝ่อนะสมองก็เริ่มฝ่อไปมันก็เลยเป็นภาพเหมือนกับ ภาพนี้เห็นไหม Severe Alzheimer กับ Healthy Brain อย่างเงี้ยเห็นไหม สมองมันฝ่อไปเลยนะแตกต่างกันชัดเจนขนาดนั้นอ่ะ คราวนี้เรารู้แล้ว ว่า อะไมลอยด์มันเกิดขึ้นได้อย่างไรยีนมันผิดปกติคราวนี้พูดอย่างที่บอกว่าเรื่องยีนผิดปกติแก้ไขได้ไหม ต้องบอกงี้ บางคนผิดปกติเร็วบางคนผิดปกติช้าขึ้นอยู่กับพันธุกรรม อัลไซเมอร์เป็นโรคทางพันธุกรรมได้ไหมบอกว่าเป็นได้ นะและมักจะเริ่มแสดงอาการตั้งแต่อายุ 40แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่โรคทางพันธุกรรมเป็นความเสื่อมที่เกิดจากอัลไซเมอร์มักจะอายุ 65 ปีขึ้นไป แน่นอนว่า ยีนมันมีความผิดปกติ ในบางคน และบางคนก็ไม่ผิดปกติ คราวนี้ แน่นอนเราไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้ตอบคำถามอีกข้อหนึ่งนะว่าสามารถจะบอกได้ไหมว่าเรามีโอกาสหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีคำถามเดี๋ยวจะมีคำตอบบอก มีวิธีการไหนหรือเปล่าถ้ามันเกิดอะไมลอยด์ที่มันลอยขึ้นมาอยู่ใน สมองเราเนี่ยที่มันติดหนึบติดหนับระหว่าง Cell เนี่ย เราจะมี ความสามารถในการกำจัดและล้างอะไมลอยด์จากสมองไปได้ เขาบอกว่ามันมีวิธีการคืออย่างนี้ จำได้ไหม อะไมลอยด์เกิดจากเปปไทด์เปปไทด์มาจากโปรตีน ดังนั้น ถ้าเรารับโปรตีนเข้าไปน้อยๆ แม้ว่า ยีนของเราจะผิดปกติ เราก็ไม่เราร่างกายสมองเราก็ไม่สามารถไปสร้างอะไมลอยด์ได้ เข้าใจไหมคือว่าง่ายๆอย่างที่บอกว่า ถ้าเราอายุเยอะเรายังกินโปรตีนเยอะอยู่โอกาสเราที่จะเป็นอัลไซเมอร์มันก็สูงเพราะถ้ามันเกิดยีนผิดปกติเกิดขึ้นไอ้ตัวยีนผิดปกติเนี้ยเกิดขึ้นเนี้ยก็ยิ่งไปเปลี่ยนโปรตีนเป็นเปปไทด์และเปปไทด์กลายเป็นอะไมลอยด์ในสมองเราเยอะขึ้นเข้าใจตรงกันใช่ไหม คราวนี้ฝรั่งมันก็อันนี้เราเอามาจากเมโยคลินิกนะบอกว่าเฮ้ยงั้นเมื่อเรารู้จุดเริ่มต้นว่ามันเกิดจากโปรตีนเราก็ต้องหากลุ่มอาหารที่ ลดโปรตีนลง โดยฝรั่งมันก็อันนี้เราเอามาจากเมโยคลินิกนะ มันใช้คำเรียกว่า MIND Diet นะ เกิดความหมายคืออะไร Mind ก็คือตัว M ตัวแรกมาจาก Mediterranean Food นะ and Dash Diet Dash Diet เนี่ยคือDiet ที่เขาลดความดันสูงเป็นอาหารสำหรับพวกคนที่เป็นความดันสูงแน่นอนว่าต้องไม่มีเกลืออยู่แล้วนะ คราวนี้จริงๆอ่ะถ้าถามบอกว่าฝรั่งมัน Mediterranean food MIND Diet อะไรนะ เอากันตรงๆนะ กินผักเยอะๆ กินโปรตีนน้อยๆ กินเนื้อสัตว์น้อยๆ แค่นั้นแหละ นั่นคืออาหารอัลไซเมอร์แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่าจะลงลึกในรายละเอียดก็บอกว่าต้องผักสีเขียวอย่างน้อย6เสิร์ฟต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยนะ ต้องกินเบอร์รี่อย่างน้อย2เสิร์ฟ ต้องกิน whole grain ข้าวโอ๊ตนะ3เสิร์ฟต่อวันนะ กินปลาอย่างน้อย1เสิร์ฟปลาก็เป็นปลาแซลมอนด้วยนะ กินสัตว์ปีกเนื้อไก่เนี่ย2เสิร์ฟพอต่อสัปดาห์ห้ามเกินกว่านั้นนะ กินถั่ว3เสิร์ฟนะ แล้วก็กินไวน์1แก้วต่อวันฝรั่งกินไวน์เราก็ กินอะไรดีน้ำองุ่นเนาะอ่ะ คราวนี้อย่างที่บอกว่า อาจจะไม่ต้องจำว่าเป็น MIND Diet นั่นคืออะไร แต่ให้จำไว้ว่า ให้กินอาหารที่มีผัก อย่างน้อยเนี่ย3ส่วน และกินข้าวนะครับนะอาจจะเป็นข้าวธรรมดาเราก็ได้ข้าวแบบ ไรซ์เบอร์รี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะมันก็จะช่วยเราเรื่องสมองเสื่อมได้นะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียด ถ้าใครอยากรู้ก็เข้าไป search นะเรื่อง MIND Diet ได้นะครับนะในอินเทอร์เน็ต แต่อย่างที่หมอบอกก็คือว่า กินส้มตำเราก็โอเค แต่ว่าอย่าไปกินแบบเนื้อสัตว์เยอะแค่นั้นคนไทยก็จะไม่สมองฝ่อ นี่คือสาเหตุอย่างที่บอกว่าทำไมฝรั่งมันสมองฝ่อไง ถ้าเราเริ่มกินอาหารแบบฝรั่งมาก คนในประเทศเราก็จะมีโอกาส สมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์แบบฝรั่งมากเหมือนกันนะอ่ะ แต่คราวนี้ ก็มีเขาเรียกว่า NIH นะ National Institute Health ของอเมริกาเนี่ยแหละ เขาก็บอกว่าเฮ้ย คุณอย่าไป เชื่อเรื่อง MIND Diet มากนะ <laughs> มันบอกอย่างนี้บอกว่าเพราะว่า เขาก็ออกคำเตือนขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วหลักการของ MIND Diet ก็คืออย่างที่บอกว่า ลดโปรตีนและเพิ่ม antioxidant ในสมองก็คืออย่างที่บอกว่าไปพยายาม ขจัด สิ่งสกปรกในสมอง โดยอาหารที่มันเป็น antioxidant มันเป็นพวกผักอยู่แล้ว พวกเบอร์รี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นอย่างที่บอกว่ากินเมื่อเราแก่ตัวลงนะเอาง่ายๆ อายุสัก50 60เนี่ย กินผักให้มากขึ้นกินเนื้อสัตว์น้อยลงกินผลไม้ให้มากขึ้น แค่นี้ก็จะช่วยลดโอกาสที่จะเกิดอัลไซเมอร์แล้วนะครับนะแล้วมันก็บอกว่าอย่ากินเกลือมากจำได้ไหม กินเกลือมากๆก็จะทำให้มีโอกาส เกิดเขาเรียกว่าโปรตีนทาวก็ตัวที่หมอบอกนะ นอกจากอะไมลอยด์แล้วมันมีโปรตีนทาวด้วยในสมองมากเช่นกัน มีวิธีการพยากรณ์ล่วงหน้าไหมว่า เราจะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า เขาบอกอย่างนี้ ฝรั่งมันก็บอกว่าให้เจาะเลือดที่ว่าที่ชื่อว่าโปรตีนทาวเจาะเลือดตรวจแล้วก็ทำ test ที่เกี่ยวข้องกับ ความทรงจำ แล้วเขาบอกว่า2อย่างเนี้ยมารวมกันแล้วประเมินเป็นสกอร์บอกว่า คุณจะมีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า นะเพราะอย่างที่บอกว่าโปรตีนทาวเนี่ยมันสามารถบอกเลเวลระดับ ความสูญเสียของสมองได้ แต่กระนั้นเลย หมอเชื่อว่าอันที่ดีกว่าคืออันนี้ คือ amyloid PET scan PET scan คืออะไรก็ใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า PET scan เนี่ยมันเป็นการที่ใช้ การสแกนหาตัวกลูโคส tag อะไรเงี้ย เราฉีดสารเรืองแสงเข้าไปในร่างกายแต่สารเรืองแสงเนี่ยเป็นกลูโคสนะ ถ้าสมมุติว่าร่างกายเราส่วนไหนเนี่ย ใช้พลังงานกลูโคสมาก เกินปกติ ร่างกายเราส่วนนั้นเนี่ย PET scan มันก็จะแสดงตัว ให้มันเรืองแสงมากขึ้น PET scan เนี่ยโดยปกติเขาเอาไว้หาพวกมะเร็งที่มันกระจายไป ส่วนอื่นๆของร่างกายแล้วตามตัวไม่เจอหาไม่เจอตรวจร่างกายไม่เจอเขาใช้วิธีการ PET scan เพราะเขาเชื่อว่าตัว Cell มะเร็งเนี่ยมันจะใช้กลูโคสเยอะ อ่ะคราวนี้มันมา apply โดยการใช้เป็น amyloid PET scan คือแทนที่ จะไปตามหากลูโคสแล้วมันไปหาตัว amyloid แทนในสมอง ใช่ไหมตรงไปตรงมาถ้าสมองใครมันเรืองแสงมากเห็นไหมติดสีแดงขึ้นมาเนี่ย แสดงว่ามันมี amyloid เกิดขึ้นแล้วในสมองเรา เพราะนั้นการตรวจด้วย amyloid PET scan เนี่ย ค่อนข้างที่จะ predict ได้ว่า คนคนนี้โอกาสที่จะเกิดอัลไซเมอร์มากหรือน้อย แต่ลักษณะนี้คืออย่างที่บอกว่าเกิดแล้ว เมื่อเกิดแล้วจะสามารถ ชะลอกระบวนการนั้นได้อย่างไรก็ไปรับประทานอาหารอย่างที่บอก ผักเยอะๆเนื้อสัตว์น้อยลงไม่กินเกลือมาก สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับหวังว่าทุกคนคงจะไม่กลายเป็นคนอัลไซเมอร์หรือสมองเสื่อมตอนอายุมากขึ้นนะขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ